โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับลุงหนวดแล้วก็รวย99กันอีกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะวันนี้ก็มาอยู่ในเกมJungle Delight นะครับก็เป็นเกมของนักค่าย PG นั่นเองนะครับเดี๋ยวเข้าป่ากันหน่อยนะท่านผู้ชมวันนี้นะครับมีทุนมา 2,400 นะเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมว่าจะมีกำไรหรือเปล่าเนาะทุนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับวันนี้มาจัดกันดู โอเคเดี๋ยวจะเบรกกันที่40 บาทแล้วกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ auto ไปก่อนนะท่านผู้ชม50 รอบไปกันเลยแล้วกันนะครับผม โอ้โหปั่นทีเดียว <laughs> โอ้โหรางวัลก้อนโตเฉยเลยนะท่านผู้ชมนะ แหมสุดยอดจริงๆครับบวกมาแล้วกำไร400นะท่านผู้ชมตอนนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ อ่ะยาวๆกันไปท่านผู้ชมเกือบเข้า scatter แล้วไหมล่ะเมื่อกี้นะ โอ้โหทรงมาดีนะวันนี้นี่ไงได้ลุ้นอีกแล้วรอบที่2นะมาหรือเปล่าโอ้โห ถ้ามานี่ก็เกินไปนะท่านผู้ชมปั่นไม่กี่ทีเอง <laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆเอาแล้วได้สุ่มกล่องครับจังหวะนี้โอ้โหตัวถูกด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะบวกมา100ก็ยังดีนะประคองทุนกันไปนะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่ายังมีกำไรอยู่นิดหน่อยนะ โอ้โหสวยๆมาดิหลายรอบแล้วนะรอบที่3แล้วนะครับผมตอนนี้ได้ลุ้น scatter นะแต่ก็ยังไม่มาอยู่ดีโอ้โหน่าเสียดายนะครับผมถ้ามานี่ได้ปิดเกมไปเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ดูดเราเยอะนะครับ ก็ยังถือว่ามีกำไรอยู่นิดหน่อยนะ ก็เริ่มกินทุนแล้วแหละ <laughs> 400กำไร400เริ่มหมดแล้วนะท่านผู้ชม โอเคดิสวยดิวันนี้140ทุน 2,000 นะท่านผู้ชมปั่น40ก็ถือว่าปั่นเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเรทการแจกของทางเว็บเขาดีก็ถือว่า ไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะก็แล้วแต่นะครับอันนี้ แล้วแต่วิจารณญาณของใครของมันนะครับผม โอเคสวยๆกันเลยครับจังหวะนี้โอ้โห mega เลยท่านผู้ชมรางวัล super mega แตงโมนะขนาดเข้าไม่เต็มแถวนะเข้ามาแค่2-3 แถวลงเมื่อกี้นะได้ตั้ง1,000เนี่ย แพงจัดนะครับปกติเล่นไม่ค่อยเข้าแตงโมเลยนะท่านผู้ชมเกมนี้นะ แต่ว่าวันนี้มาดีว่ะแตงโมเข้าด้วยนะครับ สวยครับโอ้โห 3,000 กำไรเท่าไหร่วันนั้น600แล้วนะตอนนี้นะถ้า scatter เข้าเดี๋ยวจบเกมได้เลยนะมาดิ โอ้หลายรอบแล้วนะรอบที่4รอบที่5แล้วมั้งนี่เดี๋ยวลุ้นนะ โอ้โหคุณหลอกดาวอีกแล้วครับ เนี่ย โอ้โหมันมาถี่ๆจัดๆเลยนะท่านผู้ชมผมว่ามันต้องมาแหละ ยังไม่มาอีกนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ต้องมาครับเดี๋ยวเราประคองทุนกันไปเรื่อยๆก่อนนะขอแค่อย่าเจ๊งก่อนแล้วกันเนี่ยมันมาอีกแล้วโอ้โห น่าจะเป็นรอบที่10ได้แล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวลุ้น scatter นะครับผมแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่นะ สวยงาม โอ้50รอบมีกำไรอยู่เท่าไหร่ประมาณ300นะครับตอนนี้ เดี๋ยวกดเองดูนะท่านผู้ชมเอาแล้วได้สุ่มตัวแพงมาดิโอ้โหมาเฟืองมาไฟมะกรูดมะนาว ถ้าเป็นแตงโมหรือสับปะรดอะไรเงี้ยมันโอเคนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเพิ่ม bet ก็หน่อยนะครับผมตอนนี้ ที่80นะครับตอนนี้อ่ะทุบหม้อข้าวหม้อแกง โซเจ๊งกันไปเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห280แบบนี้อันตรายนะท่านผู้ชมนะอย่าทำตามนะครับผม อันนี้มั่นใจจัด มันต้องมาดิ มันมาป้วนเปี้ยนหลายรอบแล้วนะ ถ้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะมานะท่านผู้ชมนะ ต้องรอลุ้นช่วยๆกันนะครับตอนนี้ก็ดูดไปแล้วอ่ะประมาณ1,000ได้ เอาดิเอาตัวแพงมาหน่อยลูกโอ้โหกล้วย ชิบหาย600แพงกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้นะ กล่องมาอีกแล้วเอาดิโอ้โหมะเฟือง ไอเวนเป็นกล้วยก็ยังดีกว่านะเมื่อกี้นะ โอ้โห1,400เอาละไปละ1,100ถ้าไม่มาก็เจ๊งอ่ะเอาแค่นั้นน่ะท่านผู้ชมนี่ไงมาอีกแล้ว ขอเถอะรอบนี้โอ้โหอย่าหลอกดาวเลยเรียบร้อยครับหลอกดาวกันเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ แม่ มายากอยู่เว้ย สวย600สุดท้ายเฮ้ย ไม่มาตอนนี้ก็คงจะไม่ได้นะท่านผู้ชม <laughs> จนแล้วจนรอดนะครับผมมันจะมาเราหรือเปล่า500เอา สุดท้ายวัดกันไปนะท่านผู้ชมนะ เจ๊งก็เจ๊งครับวันนี้400เอาดิ โอเค บวกกลับมาที่300นะใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะท่านผู้ชม เหลืออยู่700นะครับตอนนี้ มาไม่มาตอนนี้ก็คงจะไม่รอดแล้วนะเรียบร้อยครับมาจริงด้วย scatter เอาขออีกสักตัวดีมา เพิ่มรอบหมุนกันหน่อยนะ ไม่ได้ครับ3ตัวก็ยังดี โอ้โหลุ้นจนเหนื่อยนะผู้ชมกว่าจะมานะเหลือเท่าไหร่วะนั่นน่ะ เหลือทุนอยู่500เองนะก็กำไรไปโอ้ทุนไปประมาณ 1,900 นะครับผมมาดูกันครับมันจะได้คืนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะตอนนี้ก็ถือว่ากินทุนเราไปเยอะอยู่นะ ลายไม่สวยด้วยดิมาแบบนี้ ดูดิ ขอเพิ่มหน่อยอีก5หมุนเอง โอ้โหมันไม่เข้าเพิ่มทำไมไม่เข้าเพิ่มมันก็ไม่ได้นะผู้ชมนะตัวกรอบสี่เหลี่ยมๆเนี่ยมันจะค้างไว้นะครับผมสวยครับ เหลือ2แถวสุดท้าย โอเคครับเต็มกระดานไปครับจังหวะนี้สวยๆกันเลยแต่ไม่ใช่ตัวแพงนะผู้ชมแต่บวกกลับมาที่ 1,300 ยังถือว่าโชคดีนะ ขาดทุนอยู่นิดหน่อยครับตอนนี้400โอเคครับจังหวะนี้มาเพิ่มอีกว่าไง เมื่อกี้ 1,300 รอบนี้ 1,860 บาท กำไรเริ่มบวกนะครับผมโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดนะท่านผู้ชมนะโอ้โหมันมาแต่ตัว มันจริงๆมันมาเยอะนะลายสวยด้วยนะครับผมแต่มันมาแต่ตัวถูกนะท่านผู้ชมนะพอบวกกลับมาอีกที่ 1,500 โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชมสุดท้ายก็จบกำไรนะครับผมบวกมาที่ 4,900 นะท่านผู้ชมนะกำไรเฮ้ยทุนเรา 2,400 ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ประมาณ 3,000 นะท่านผู้ชมนะถือว่าใช้ได้ครับโอ้โหเกือบแย่เหมือนกันท่านผู้ชมปั่นไปก็เหลือทุนอยู่ที่ประมาณ 400-500 นะเมื่อกี้ก่อนมันเข้า scatter นะถือว่าใช้ได้แล้วครับไม่ไปต่อแล้วดีกว่านะท่านผู้ชมนะก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจลุงหนวดบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจรวยก็เข้าดีเดี๋ยวลุงหนวดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะก็เข้าติดตามชมมันเองก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้พอใจขอถอนก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมบ๊ายบาย